สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอ่อมื้อนี้ก็มีข่าวข่าวหางว่าความเคลื่อนไหว ของหมอลำหางว่าฮอตฮิต แห่งพ่อสอนี่เลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นไผไปบ่ได้เนาะพี่น้องนั่นก็คือบอยศิริชัยกับแอนอรดี คู่รักแห่งวงการหมอลำที่ว่าฮอตฮิตที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ เออ หางว่าจับหยังขึ้นก็เป็นเงินเป็นทองไปเบิดเลยสำหรับบอสบอยศิริชัยกับซอแอนอรดี หลังจากที่จบการไล่ในกลุ่มปิดแบบขายตั๋วเก้าสิบเก้าบาท ที่ไปเที่ยวทางภาคเหนือเชียงใหม่ ก็หางว่าล้านแตก เป็นไปตามความคาดหมายเนาะพี่น้อง ขายตั๋วในกลุ่มปิดได้ล้านกว่าบาท หางว่าคนเบิง เข้าไปเบิงไปซื้อตั๋วนี่หนึ่งหมื่นหกพันกว่าคน คุณเด้พี่น้อง หางว่าปังคักปังแน่ แค่ไปเที่ยวก็เอาเงินล้านละพี่น้อง หางว่าเป็นหมอลำที่มี เอฟ ซี และก็แฟนคลับหลาย เป็นอันดับต้นๆของวงการหมอลำเลยก็ว่าได้ แล้วก็มีรายได้ถึงการแสดงค่าโต รับงานจ้าง ซึ่งว่ากันว่างานของบอยศิริชัยและก็แอนอรดี จากวันที่สิบเก้าสิงหานี่เป็นต้นไปเนาะพี่น้อง อ่ายาวไปจนฮอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกลางปีหังว่างานเต็ม อืมบางมือมีแลนสองงานถึงสามงานพร้อมอีกต่างหาก หังว่า ฮอตปังสุดๆนี่ยังบ่ได้ร่วมรายได้ของ ไอ้เพจหรือว่า YouTube ปีกายนี่สำหรับหมอลำใจเกินร้อยของบอสบอยศิริชัย หลังจากปิดฤดูกาลก็ได้มา บวกลบคูณหารรายจ่ายรายรับ เบ็ดเสร็จสรุปแล้ว เหลือรายรับของฤดูกาลที่แล้วนี่อยู่ที่แปดล้านกว่าบาทเนาะพี่น้อง เออแปดล้านกว่าบาท อันนี้ยังบ่ได้รวมว่าเทิง YouTube เทิงเพจซึ่งว่ากันว่ามีแฟนคลับที่เหนียวแน่น แค่ บอยศิริชัยกับแอนอรดีไปนั่งกินกาแฟ ก็มีคนเข้ามาเบิ่งเป็นจำนวนหลายแสนเนาะพี่น้อง นี่ก็หังว่า จับหยังขึ้นก็เป็นเงินเป็นทองไปเบิด พอตะกลับมาจากเชียงใหม่ก็ได้นั่งเครื่องมาลงที่ขอนแก่นเนาะพี่น้อง เออเพิ่นไปไสแน่ เดี๋ยวแอดมินสิมาไล่ให้ฟังว่าเออ นี่บอสบอย ผู้บริหารหรือว่าเจ้าของวงคณะหมอลำใจเกินร้อยนี่ หลังจากที่เพิ่นไปเที่ยวมาแล้ว พอตะลงเครื่องเพิ่นไปไสแน่พี่น้องฮู้บ่ พอตะลงเครื่องปึ๊บมาแล้วเนาะพี่น้อง บอสบอยศิริชัย ก็ได้ขับรถ อืมหังว่า ขับรถเลยวันเถาะ ขับเองอีกต่างหากเพื่อสิไปรับกลอนลำที่บ้านอาจารย์สายฝนเนาะพี่น้อง อ่าก็คืออาจารย์ผู้ที่แต่งกลอนลำ ให้แก่ วงหมอลำใจเกินร้อย บ้านอาจารย์สายฝน แล้วก็พูดคุยแล้วก็ไลฟ์สดกัน ประมาณหนึ่ง แล้วก็ขับรถกลับ ขับรถกลับมา กลับมานี่ก็บ่ได้ อยู่ซื่อๆเด้พี่น้องหังว่าแลนหลบปิ้นหลบไปเลยสำหรับบอสบอยของเฮา ก็ได้มา ตัด เย็บสุดที่ว่าเออซ่อมแซมทั้งซ่อมแซมแล้วก็ เย็บ สุด ให้กับบรรดาแดนเซอร์แล้วก็ บุคลากรในวง นี่คือ ผู้บริหารทั้งว่าเป็นผู้นำเฮ็ดได้ทุกตำแหน่ง จนเป็นที่ยอมรับและก็รักใคร่ ของ น้องๆในวง ว่าเป็นลูกๆในวง ให้การยอมรับว่า สำหรับบอสบอยนี่ เพิ่นบ่เกี่ยงงาน เพิ่นเฮ็ดงานให้สำหรับน้องๆในวงเบิ่งเออว่านี่ขนาดเจ้าของวง ก็เฮ็ดงานขนาดนี้เพิ่นก็เฮ็ดแทนที่ว่าเพิ่นสิสั่งไผก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่านี่ล่ะคือหลักการบริหารของบอสบอย เอาการกระทำแทนคำเว้าซึ่งบอยศิริชัยถือคติว่า เว้าร้อยคำกับบ่ซ้ำเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่คือหลักการบริหารของบอยศิริชัยหากผมมองว่าลึกซึ้งกินใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่เว้าหลายเฮ็ดให้เบิ่ง แล้วบรรดาลูกวงลูกทีมบรรดาบุคลากรในวงซึ่งก็เอิ้นว่าน้องๆในวงนั้น สิทนอยู่ได้บ่พี่น้องเอาขนาดผู้บริหารเจ้าของวงเพิ่นก็ยังมาเฮ็ดคักปานนี้ จึงบ่แปลกใจเลยว่าวงหมอลำใจเกินร้อยเออประสบความสำเร็จมาฮอดปานนี้ได้จังใด ก็ย้อนความสามัคคี เออความเป็นผู้นำของบอสบอยศิริชัย แล้วก็เฮ็ดทุกอย่างด้วยตัวเองเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้น้องๆเห็น บ่เว้าหลาย บอยศิริชัยเคยเว้ากับ ลูกน้องในวงเพิ่นว่า บ้านมีกฎบ้าน อืม บ้านใดก็สร้างวงใดก็สร้าง ต้องมีระเบียบวินัยเอาระเบียบวินัยมาเว้ากัน ถ้ามีเรื่องอิหยังขึ้นมานี่สามารถสิเว้าได้ กับบอยได้โดยตรงทุกคนเลยสำหรับน้องๆในวง เออปัญหาหนักใหญ่น้อยส่ำใดก็ให้เว้ากับเพิ่นกับบอยศิริชัย เดี๋ยวเพิ่นสิให้คำแนะนำเองอย่าไปลักเฮ็ดเพราะว่าวงหมอลำใจเกินร้อยนี่บรรดาบุคลากรเพิ่นนี่ บอยศิริชัยเพิ่นสิเฮ็ดบ้านพักให้ บุคลากรในวงเพิ่นพักอยู่ร่วมกัน หากว่าอยู่บริเวณเดียวกันเบิดมีรั้วรอบขอบชิด คือว่าหลังเวลาส่ำนี้ทุกคนห้ามออกจากบ้านหลังจากเวลาสี่ทุ่ม หรือว่าหยังกะสร้างตามกฎของเพิ่นนั่นแหละห้ามออก ถ้ามีธุระอิหยังเร่งด่วน ให้บอกกับคนดูแลหรือว่าบอกกับเพิ่นได้โดยตรง ห้ามลักหนีไปเที่ยว นี่คือกฎเหล็กของเพิ่นเลยเพิ่นเน้นเรื่องระเบียบวินัยสำหรับบอยศิริชัย เพิ่นเว้ากับลูกน้องกับบุคลากรในวงเพิ่นไว้เลยว่าห้ามหนีเที่ยว เพราะว่าทุกคนที่มาอยู่นำเพิ่นนี่ ล้วนแต่พ่อแม่ฝากฝังให้ดูแลเพิ่นก็เปรียบเสมือนพ่อผู้หนึ่ง ต้องดูแลลูกๆในวง ถ้าเป็นหยังไปเพิ่นก็ต้องรับผิดชอบ เรื่องกินเรื่องเที่ยวนี่ให้เอาไว้ก่อน เพิ่นบอกเลยว่าบัดยาม มันอันนี้อีหลีเดี๋ยวเพิ่นสิจัดเลี้ยงเออ คือว่าว่างมื้อใดหยุดงานคิวงานบ่มี เออเพิ่นก็เลี้ยงประจำ อืมก็ม่วนซื่นกันเดี๋ยวเพิ่นสิพาเที่ยวเองบ่ต้องลักหนีเที่ยวนั่นเถาะว่านั่นเถาะแล้วก็พอมาถึงบรรยากาศช่วงแลง เออ บอดบอยศิริชัย ก็พาน้องๆ ทำการสวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งเป็นกิจกรรมหังว่าเฮ็ดทุกมื้ออยู่แล้วสำหรับวงหมอลำใจเกินร้อยถ้าบอยบ่อยู่เออก็สิมีแม่แตน เออหรือว่ายายสวยแม่รัดหมู่นี่ล่ะมาพาน้องๆ สวดมนต์ไหว้พระทุกมื้อ ถือเป็นกิจกรรมหลักของวงที่ต้องปฏิบัติ ทุกวัน ตอนเย็นสวดมนต์เย็นทำวัดเย็น เนาะพี่น้อง แล้วบัดที่นี้ก็บ่แม่นว่านี่พ่อน้องๆเอ่อไปซ้อมกันแล้วมีการพูดคุยแล้วก็ได้ไปซ้อมกัน บอยศิริชัยก็ได้เข้าไปห้องตัดเย็บ ไปซ่อมแซมชุดเสื้อผ้าหน้าแพร ของบรรดาลูกวง ต่อจนว่าเดึกดื่นพี่น้อง ทั้งว่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดงานขยันอีหลี สมเพิ่นได้เพิ่นดี สมเพิ่นห่างเพิ่นมีเด้อพี่น้องเออผู้ใดเห็นเพิ่นมีอย่าไปอิจฉาเพิ่น อืมให้เบิ่งอันนี้โลด ให้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดโลดว่าเพิ่นทุ่มเทปานใด แล้วก็ หลังจากนั้นบ่กี่ชั่วโมงเนาะพี่น้อง อ่าบรรดา เอ บี ก็บ่ผิดหวัง ก็บอยศิริชัยก็ได้ไลฟ์สดอืม หังว่าห่างกันบ่กี่ชั่วโมงเลยกับแอนอรดี ก็ได้วิดีโอคอลหากัน แล้วก็โทรหากันแบบน่ารักน่ารัก หวานมากเลยทีเดียววันเถาะ หังว่าผู้ใดได้ยินคำเว้าของบอยศิริชัยกับแอนอรดี ซึ่งหัวตะล่องเครื่องบ่ทันโดนเด้อพี่น้อง เออนี่ล่ะความหักความคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะอืม พูดแล้ว ก็จนว่าดึกดื่นอ่าก็จังได้ไปพักผ่อน ทางว่าเพิ่นบริหารงานทางว่า เพิ่นสร้างบุคลากรสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับบรรดา อ่าทีมงานในวงเพิ่นบ่ว่าสิเป็นอาร์ตก็ดีหรือว่าอีกหลายๆคนก็ดี อืมสามารถสิไป คุยงานบ่ว่าสิเป็น งานเซ็นสัญญาว่าจ้างจังซี่บอยศิริชัยก็ บ่ไปก็ได้ก็ได้มอบหมายให้น้องๆในวงซึ่งน้องในวงเพิ่นก็มีตั้งแต่ผู้มีความรับผิดชอบอืมหังว่าไปเซ็นสัญญากันเมื่อวานนี่แบ่งออกเป็นสองสาย บ่ว่าสิเป็นสายของอาร์ตก็ดีหรือว่าสายอีกสายหนึ่งก็ไปทางพุ่น อ่าทางกรุงเทพทางใดพุ่นผู้หนึ่งก็ไปทางอีสาน หางว่าจักสิมื้อใดจังสิได้เข้าบ้าน สำหรับบอสบอยได้ออกมาเปิดเผยว่าสองสายนี่ไปเซ็นสัญญานี่ก็คือว่า บ่ต่ำกว่า เจ็ดแปดงานแต่ละสายวันนั้นเถาะหางว่าไปกัน พุ่นเลยทีเดียวหลายมื้อวันเถาะพี่น้องเออนี่คือความฮอตความปังของวงหมอลำใจเกินร้อยละกะ ไอ เอ บี Story เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็มาอัปเดตเรื่องเล่า ให้แฟนๆ เอ บี ของเฮา แล้วก็ทั่วไปที่ยังบ่ทันได้เข้าไปติดตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเข้าไปเบิ่งสำหรับ บอยศิริชัยกับแอนอรดี แอดมิน ขอบอกเลยว่าถ้าได้เข้าไปแล้วออกยากพี่น้อง <laughs> ออกยากคือว่าเข้าไปดูแล้วต้องเข้าไปดูอีกอืมจนกลายว่าสิเป็นเสพติด เอ บี กันเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากไว้นำเป็นกำลังแรงใจ ให้หมอลำอยู่คู่กับคนอีสาน อยู่คู่กับคนไทยไปโดนๆเนาะพี่น้องเนาะซอยกันสืบสานสำหรับมื้อนี้ ก็มีเรื่องเล่ามานำเสนอแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง แอดมินขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ